กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรครั้งที่ ร้อยสี่ วันนี้วันที่ หนึ่งร้อยสี่ ข้าพเจ้านายฤทธิ์ ประสมฤทธิ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต กุเนหิ ธรมโนธานิ ปรมีหิ จริสติ ยาวะชีวัง อหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนัตตยัง ธัมมัง จารามิโสตินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกาวาเลสุ อัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุ สัคคโมคคัง สักขิกาเมจารุเปคี สิริ เคริสิขะระตะเลจันตาลิเควิมาเน ทิเประเถจคาเมตรุวนาคหาเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจายันตุ เทวาชาลถาลาวิสเมยัคขคันธมนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวราวาจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกโรอายาปนันตา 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 สี่ บทสวดบุพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนมคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตาสิริยจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตาสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสมาสโมสริตะ วัตถุวิเศษพุตังอัญโยยยยุตะคุณโยควัสสปปวัตตังอสุมิตยามิปิตาเทวายถาตินันเทเอกังวินาตาทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกาทาจิตจจิเรนจะ ปัตตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอธิจุทัสสถังวิญญูหิพันธิตาชเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกจิกถาจุภลพนียังเกสัญจิ สุทุวิติตังคุณกายตายานาเมวิหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสลังมนะสิสุปัสสาททานัง มุญยันติกา นะมะสมุตตมะพุญญาภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขสารนังคตานังภูชาระเห ระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสชิกิยายุปัสส นิสยทังสัมมากิเลสมนัสโสธนะสิริยาจาสาธุหิ อัฏฐกุสเลหุปเสวานียังปนิหิจาปิสารนัง คามณียะเมวะตัสมาตังเตรัตนังสารนังคตัมหะ รัตตตินะทิวังคณเนสุสมัสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปัสสานจิตตาตัฏฐานุปริจริยาสทารตาจะปุญญนะตถาสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสหปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินัยยัมหิปมานาพุตโตโลกุตราภิสมโย นิยโตสุโภชาชังตัสโสปนิจ นิสยจยายายัมปิโหตุวัตถุเจปริจิตโตสุปสาทกาโร แปดนามะ นามกาลสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะปลาปะกับโทสัมมาวุโธสุขโตวิมุตโตมาลสาปาสาวินิโมจยันโตปะเปสิเขมังชนะตังวินายังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสานาถจาวินายะกัญจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตารายาจาวินาสเมนโตธัมโมทัชโชโยวิยาตัสสะสรุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมัทธารสาธาริสัตตวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปะทาลังอุปสันตระหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะ ปาปูปากิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธรรมังวินังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสมาศิลาทิทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนะโมกะละอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสสวะเตนิทานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลทิทิโนนะโมโอมาตายารัตสะรัตนัตยสะสาธุกังนะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปีนะโมกรปะภาเวนะวิไคสตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกรสะเตชนะมหิโห โหมิเตชะภา สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุญเยนะ สันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัจจะอัตโคจตุนังสุรวาสกายิกานังเทวานังเอทัตโหสีอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสเพวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุญเยนะ สัน นิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจายานุนามยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภคโตสันติเกปจิขคาถา ภาสยามาติอรโคตาเทวตาสยาธาปินามะภรวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังภาษารยะภาษาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุรวาเสสุเอเรเวสุอัตตระหิตาภคโตปุระโตปตุระหังสุอรโคตาเทวตาภควันตังอวิวาเทตวาเอกามันตังทังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภคโตสันติเกมังคารังอาภาสีมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสัมมยังภาคิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอรโคปราเทวตาภคโตสติเกมังคารังอาภาสิตตละภิกขโวสมาทังสุจิตตังอนะ อัตโนอุชุกมะกังสุสารทิวะเนตานิขเหตวาทาริยานิรักขันติปฏิตาติอรโคปราเทวตาภคโตสันติเกมังคารังอาภาสิเชตวาคีรังเชตวาปริคังอิทาคีรังโอโอหาจามะเมชาเตจารันติสุธามิมลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคติอรโคปราเทวตาภคโต สันติเกมังคารังอาภาสิเยกิจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวากยังปุริปุเรสันติติอรโคภควาภิกขุมาเตสีเยปุญเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวหสุง อติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนาเอตตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยาทัปปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อาคาตนะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตตปรมาเยวะเทวตาสานิปติตาภวิสันติสยาทัปปิไมหังเอตละหิอจิขิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิเตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเททิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานาสิกโรธาภาสิสมิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกัมมนุสกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสลินาโลมหังสาพิสัมปุโนโอตันตมานาสาสุธาวิปัสสนมนาวิลาภิญโยปัจจสติยตวาวานิกปิลวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสวังเกสสเนรเต เทวากยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระโหยานังอมนุสานาทัสนังเอเปเก ทัสสตมัทะคุงสหัสสังอาถาสตริสตังเอเกสหัสนังอมนุสา นามัทักสุอเปเกมันัตตังมัทะคุงทิสาสภาภุลาหุงตัญจสภาอภิญญายะ ภวกิตวานาจักขุมาตโตมัตยิสัทธาสวเกสัสเนรเต เทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวะยขาภุมมา กปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกมุภิกขุนาสัมติวนังชาสหัสสาเหมวตายขานานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกมุ ภิกขุนาสัมติวนัง สัตตาคิราติสหัสสายขานานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกมุภิกขุนาสัมติวนังอิเจเตโสระสสหัสสายขานานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกมุภิกขุนา สมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายคารานาตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง กุมพิโรราชาไคโก เวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตตสหัสสังยขานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชาไคโก โสภคสมิติวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตาโทปสาสติยคับคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยัสสสิโน มุทมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสาสติกุมภนานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามานามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยัสสสิโนมุทมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยัสสสิโนมุทมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง อุตตรัญจาทิสังราชาวิรุ กุเวโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนะโต วนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตารัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทันละมานาอาทงสุวเนกปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวจานิกาสทามายากุเรนทุเวเรนทุวิภูจาวิภูโตสาจันทโนกัมมเสโทจากกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตโตจมาตาลิจิตเสโนจักขันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคุปจสีโขเจวะติมเพรุสุริยวาชสาอิเตจันเยจาราชโนคันธภาสหราชุภิมุทมนาภิกมุภิกขุนังสัมติวนังอาราคูนาภาษานาคาเวสลาสหตชกากัมพลัสสตลาคูปยคา สหายาติพิยามุนา ทัตตรัฏฐาจาอาคูเทว อาคูนาคายสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคสุปคาสมติวนัง เยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัชฌปตาเจตราสุปนาอิติเจสานามังอภยันตถานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสนะหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสารณมังคังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะ สัมมุทังอสุราสิตาภัตตโรวาสวเสเตทิมันโตยัสสจิโนกาลกัญชามหาเสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุติจิจจะปหารโทนมุจิสะสตัญจะภริปุตตนังสเพเวโรจานามกา สันนยหิตวาภริเสนังราหุพระธามุปาคมุงสมโยธานิพนเตภิโคนังสมิติงวนังอโปจเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายาสสาสะเมตตากรุณากยิกาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตหสางกายาสเพนานัตตวันิโนทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสิโน มุทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจาเทวาสหายลิจาสมาจาทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคูปุระคิตาสุริสูปนิสาเทวาสุริยมคูปุระคิตานัขตานิปุระคิตาวาอาคุมัทวาลหกา วาสุนังวาโสโวเสโทสโกปะคะปุริทัโททัสเสเตทัสสากายาสเพนานัตตวันิโนทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสิโน มุทามนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลามคีสีขาเรวะอธิจักกาจาโรจาจะอุมาปุพะนิพาสิโนวโรนาสหธรรมาจาอาจุตาจาเนชกาสุริยะรุจิดาโกอาคู วาสวัสเนสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนานัตตวันิโนทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสิโนมุทามนาภิกมุง ภิกขุนังสมติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสา มนุสสุตมาทิฏฐาปทุสิกาคูอาคูนโมปทุสิกาทาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปราคามหาปราคาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตหัสสหกายาสเพนานัตตวันิโนทิมันโตจุติมันโตวันนันโตยัสสิโน มุทามนาภิกามุงภิกขุนังสปติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเอ เวคานาสาสะโอทาตะไคหะปะโมกขาคูเทวาวิจักขณาสธามตาหารักชามิสกายสัสสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตหัสสหกายาสเพนานัตตวันิโนทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสิโน มุทามนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังเขมิยาตุสิตายามังกันทกาจายาสสิโนสัมพิติกาลามเสถาชตินามาจาสวาริมานารัติโนอาคูอาทาคูปรานิมิตาทัสเสเตหัสสหกายาสเพนานัตตวันิโนทิมันโตสุติมันโตวนันโตยัสสิโนมุทามนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตวันิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทัส สทิสาสะปวุธาชาติมะขีลังโอคตินามานาสวังทะเขโมคตารังนาคังจันทังวะ อาสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสะสนังกุมโรติโสจาโสปะคาสมิติงวนาสหสะพรหมโลกนังมหาปรมาพิติทัตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมะกโยยัสสิ โส พระเสถาอิสระอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตตะสพเพภิกันเตสินเทเทเวสพพมะเกมระเสนาภิกามิปัสสะกนะสะมัทธิยังเอถะคณะตัถะพนัตถาราเคนะพระมุทโวสมันตาปริวาริธามโวมุจิตาโกจินังอิติตถามหาเสโนกนะหะเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจาสรังกัตนาวะเพระวังยถาปวุโสโกเมโคธนายันยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังโฆโทอาสยังสเสตัญจะสัพพังวิพิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธา สังเกส เลระเต มรเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจาอัตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตระเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิโลมัมปิอิชยุงสเพวิเชตังสัคมาพยาติตายสัจโนโมทันติสาภุเตหิสาวกาเตชะในสุตตติ สิบเอ็ด บทสวดมัคคลสุตตังอเสวนาจะพาลนังปณิตานันจะเสวนาปูชาจะภูชนียานังเอตมังคลุตตมังปฏิรูปาเทสวัสโสจะปุเพ จักตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิทิจาเอตมังคลุตตมังพาหุสัจจัญจาสิปัญจาวินัยโยจะสุสิขิโตสุภาษิตาจยาวจาเอตมังคลุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารัสสะสังขโหอนากุลาจกรรมันตาเอตมังคลุตตมังทานัญจาธรรมจริยัญจายากตกานัญจะสังขโหอนาวาชานิกามานิเอตมังคลุตตมังอารติวิรติปัมบามัชฌปนาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธเมสุเอตมังคลุตตมังคารโวจะนิวัตนิวัตโตจะสันตุหิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคลุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตตาสมานานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสากชาเอตมังคลุตตมังตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจนะทัสนังนิพพานัสสชิกิริยาจะเอตมังคลุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิ จิตตังยสานะกัมปติอสุกังวิรชังเขมาเอตมังคลุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพะทะพมราชิตาสัพพะทะโสติคชันติตันเตสังมังคลุมุตตามันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตยังกินจีวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนาปณิตังนะโน สมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสุเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัชคาสกายมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัติกินจีอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสุเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวานยีสุจิงสมาธิมานันตะริกันจามาหูสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปีธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอะระสตังปสทาจัตตาริเอตานิโยคานิโหติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินันนิมาพลานิอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตตามนัสสาทัทนะเหนานิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตามาตังวิขยะรัฐามุทานิพุทธิงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตายติเกภวิสมิงเตขีนาพิชาอวิรุระหิชทานิพันติธีรายถายัมไปทิโปอิทัมปิสเครัตนาบริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตา หะเว ชิตัง เสยโย ยะจายัง อิตตะระอิตตราปชา อัตตทันตัสสะปุตตัสสะนิจจัง สัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพ นะโมโรสะพรหมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสาม บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอารันตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสาเวนะมาปรมะปรายมาอิติกิรายมาปิตกะสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานย นยคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะขติยักมาภปรูปตายมาสมโนโนคารุยถาตุเมเหอัตนาวชนยถาเมธรรมากุศลายเมธรรมาสัพพชายเมธรรมาวิญญูคารหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตติอรตุเมเหปชะเหยถายถาตุเมอัตนาวชนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนาวชาอิเมธรรมา วิญญูปสัทธาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอรตุเมเหปชะ อุปสัมปัชชะวิหารยถาติ สิบห้า บทสวดอุปาณิยสูตรอุปาณิยติชีวิตตมะปามยุงชรุปนิตัสสะนัสสันติตนาเอตังพยังมรเนเปขามโน ปุญญานิกายราธาสุขาวหานิอุปาณิยติชีวิตตมะปามายังชรุปนิตัสสะนัสสันติตนาเอตังพยังมรเนเปขามโนโลกามิสังปชเหสันติเปโขโยธากายนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังสัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปการโรติปุญญังธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคฉันติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอันธานิพินติทุกเขสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายปัสสติอันธานิพินติทุกเขสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพินติทุกเขสมโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปนกาชาบท อปนกาชาดกอปนกาฐานามิเกทุติยังอหุตกิกาเอตะรัญญายะเมธาวิตังคณหยาปนากังพหุงเวสารนังยันติปภาตนิวนานิจาอารามารุขเจตายานิมนุสสาพยตชิตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารนุสารณมุตตมังเนตังสารณมังคมะสัพพทุขาปมุจจติ โยจัพุทธัญจาธรรมัญจาสังฆัญจาสารนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปทังทุกขสัจจาติกมังอริยัญจะอาทาคิกังคุคูปัสมะคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมังคมะสัพพทุขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานะวาคมยานะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตังปะหินันตังอัปปนัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งอันนั้นเป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมาตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปรูหาเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะกิจมาตัมปังโกชัญญามนารังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกันมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตังตังเวภเทการันโตติสันโตอาจิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปถะชราธัมโมมหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหิมานานานาภโววินาภโวเราจะละเว้นแบบต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภิหังปัจจเวกขิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัพพตังปุญญาสัพพทังเทวา สเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีรังรักขตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคาฉันตุเทวตาคตาสเพพุทธาพระปตาปเจกานันจายังพรัง อรหันตานันจะเตชนะรักขังพระมิสวโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานะปฏิทานะคาถาหัตถยังปฏิทานะคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมะทาเนนะภวันตุปุชิตาสถิงกโรนะเตทาวิหารมันทะเลเถราจามชา นาวกาจาภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปสกาคามาจาเทสานิคามาจาอิสราสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชะทาภชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธมัทธราชบุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐายะจาหิตายะจะอมเหรคสุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนอุทิงสาปะปุเนยามะธัมเมอริยะปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานะคาถา หันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยพนามเส ปุญญสิทานิกตาสยานัญญานิกตานิเมเตสัญจาภาคิโนโหตุสัตตานันตาปมาณกาเยปิยาคุณวันตาจาไมหังวันตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวะอัญเยมชาตเวเรโนสัตตาติทัตติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปเจกจโตกนา สังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทินันนะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสัตตาสทาโหตุอเวราสุขาชีวิโนเขมะปะทันจาปะปนตุเตสสาสิเจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ขอชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันต้องอยู่ในโลกเกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ เกิดมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญ ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ